ビッグジャンプ燃えろオーガ挑むんだ飛び立ってブレイズ強き魂突き進め最強じゃん。
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน Esterification ได้ในเกม Langrisser Mobile นั่นเอง ตอนนี้เอสก็มาอยู่กับ Sigma Wong Egil นะฮะ โดยเป็นชื่อล่าสุด แต่ชื่อในอดีตของเขาอะคือ Werner Wong Egil ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นลูกหลานของอันเทมิลเลอร์และวาน่าเหล่าคู่ผัวเมียตัวร้ายใน Langrisser ภาค 3 ค่ะ เผื่อใครจะรู้จักกันดีเนาะ สิ่งที่เอสอยากจะสารภาพมากที่สุดคือ วันนี้เอสได้ไปลองซ้อม Apex Arena เพื่อที่จะเตรียมการเล่นซีซั่น 9 เอสมีความรู้สึกว่าปัญหาการเล่น Protagonist Hybrid มันมีจุดด้อยเยอะมาก ด้อยจนเอสรู้สึกว่าถ้าขืนเอสยังยึดหลักตามอุดมการณ์เดิม โดยที่ไม่ใส่ตัวตามกระแส meta ที่พี่จีนเคยรีวิวไว้ว่าทำไมถึงให้ tier สูงขนาดนั้นนะก็ขอบอกได้ง่ายๆเลยว่าเอสเองก็อาจจะขึ้น rank ยากขึ้นตั้งแต่ week แรกเลยก็ได้ และอาจจะขึ้นช้า คิดถึงตอนสมัยที่ซีซั่น 7 เลย พอใส่มาริเอลลง deck คือ top form ทันทีเลยจ้า อารมณ์ก็จะประมาณนี้แหละ เอาล่ะ มาพูดถึงหัวข้อที่แท้จริงที่เอสจะมาทำในคอนเทนต์นี้ นั่นก็คือการกดกาชาหา Werner วองเอจิล และก็แมรี่อันเดล เอสจะเรียกย่อๆว่าเวิร์นแดง และก็แมรี่นะคะ ชื่อมันยาวดีอะแล้ว Werner มันมี2คนในนี้ด้วย มี Werner จามที่เป็นว่าที่สามีของโรซาเลียในอนาคตด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะไปที่เมนู summon กันเลยเนาะ โอเค จริงๆ เอสเคยกด Wehttam มาแล้ว แต่คราวนี้เอสจะไม่ได้มากด Wehttam นะเว้ย ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าไปถึง 5 ดาวแล้วก็โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวมีคนชวนมา ไปบอกเขาซิว่าไม่ว่าง พูดไปเลย sorry I'm pouring Werner โอเค เอาละคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาล่ะ ชื่อกาชาก็มีชื่อว่า Travelers of Light ผู้เดินทางแห่งแสงสว่างค่ะ โดยเอสจะมาอธิบาย unit แต่ละตัวโดยพอสังเขปโดย Werner แดง จริงๆ หน้าเหมือนซิกมามาก จริงๆก็คือซิกมาแหละค่ะ แต่ว่าตามเนื้อเรื่องก่อนที่จะปูเข้าไปสู่ main story 3 Werner ได้ใช้ชื่อเก่า จริงๆ ชื่อนี้มันเป็นชื่อแรกซิกมาเป็นชื่อที่2ที่กีซารอฟถูกเอา Werner จับไปเป็นตัวทดลองในการโคลนซิกมาอันนี้ไม่เชิงนะ ต้องไปอ่านประวัติตามภาค 5 เลย ก็เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ค่ะ ตามสรุปคร่าวๆอ่ะ Werner จะมีวิธีการเล่นอยู่ 2 แบบคือ ฟอร์มบุกกับฟอร์มป้องกัน ฟอร์มบุกก็จะช่วยในการเร่ง damage และฟอร์มป้องกันจะช่วยในการสวนอีกฝ่ายรุนแรงมาก แทบจะทำให้อีกฝ่ายถึงตายได้เลย โดยเฉพาะพวกตัวนิ่มๆอ่ะโดนสวนทีเจ็บแสบปวดร้อนแน่นอน พวกนกบางอย่างเชอรี่ ก็เคยโดนสวนมาถึงตายแล้วเหมือนกันค่ะ เนี่ยส่วนท่า 3C เนี้ยจะทำให้วิธีการเล่นอ่ะออกแนวได้หลายอย่าง คือมีโอกาส 50-50 เลย 50 แรกคือตีตายได้ buff talent ประเภทบุกแรงขึ้น แต่ถ้าตีไม่ตายก็จะได้ buff สวนแรงขึ้น นี่แหละค่ะคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราต้องใช้ Werner วองเอจิลค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ไม่มี flag Protagonist แล้ว ในบทนี้ Werner ก็จะเปลี่ยนจากโพทามาเป็นไอ้นี่ค่ะกอรี่แทน ถามว่าทำไมเอสถึงมีความตั้งใจอยากจะกด เพราะเอสมานั่งคิดทบทวนอย่างหนักในขณะที่ซ้อม Apex Arena มีความจำเป็นต้องกดมาก แล้วทหารที่ Werner วองอีจิลใช้กันมากที่สุด ก็จะไม่พ้นประเภทนี้ค่ะ Faceless Sledgard สองตัวนี้เป็นทหารยอดนิยมที่สมควรต้องปั้นมากที่สุด คัดที่แนะนำว่าควรยืนควรจะเป็นใคร แนะนำว่าให้ยืน Assassin ดีกว่า เพราะ Assassin จะช่วยเคาน์เตอร์ไอ้พวก mage พวกตัวนิ่มได้เร็วขึ้น สมควรเลือกมาก ค่ะ โอเค ต่อมาตัวที่2ที่เอจะมารีวิวกัน อาจจะรีวิวสั้นแต่ก็ ไม่อยากลำเอียงนะเว้ย นี่คือ Mariandel ค่ะ โดยในอดีต Mariandel เคยเป็นแลมด้า และกีซาลอฟอ่ะเคยลักพาตัว แมคเครนพี่ชายคนโตของแมรี่ และแมรี่ก็โดนลักพาตัวจนกระทั่ง กลายมาเป็นไซบอร์กที่ชื่อว่าแลมด้า แต่ปัจจุบันไม่รู้ว่าทำไมแลมด้าถึงกลับมาใช้ชื่อเก่าตามเดิมว่าแมรี่เดล แมรี่อันเดลหรือแมรี่ค่ะ โดยจุดเด่นเนี่ยก็คือจะ เมื่อมีการเห็นการใช้ support skill อะในรอบวงรัศมีของเธอ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราฝั่งศัตรู จะกักเก็บอานุภาพ mana ไว้อยู่กับตัว และ ลบไม่ออกแล้วเก็บได้4ครั้งด้วย เขาว่ากันว่าปริมาณ2 mana จะทำให้ระยะเล็งเป้า ระยะเส้นตรงขยาย แล้วก็ระยะวงกว้างเพิ่มบวก1ทุกๆ2 mana สูงสุดเพิ่มได้แค่2แล้วหลักๆก็จะทับบทเลเชลกับแลมด้าพอสมควรก็คือเอาเลเชลกับแลมด้ามายำกัน เป็น mage สายธรรมชาติด้าน AOE ที่เน้นไปที่การ heal ด้วยจ้ะ แล้วก็จะมีท่า heal นี้ด้วยเหมือนกัน แต่มี CD 1นะ ซึ่งมันช่วยทำให้ไอ้นี่ด้วย มันเป็นการ heal แบบ เพิ่มอะไรวะ สุ่ม Immunity คล้ายๆกับของ God King Aegis ของ Mary ที่แบบว่า heal หมู่แล้วก็ไปสุ่ม Immune 2อัน ในเป้าหมายที่โดน อารมณ์แบบนั้นเลย ค่ะ ส่วนท่า 3C ที่จะพูดถึงก็ เนี่ยค่ะ คือเราต้องติดตั้งท่านี้ด้วย เพื่อที่จะให้ระยะ ขยายมันเพิ่ม นั่นแหละ คือความลับของแมรี่ ท่านี้ทำให้นี่ด้วยได้ Backlash ไอ้ Backlash เนี้ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ล้างไม่ออกด้วยนะ ลบล้างไม่ได้ แต่ว่ามันกันฟิกได้ ต่างจากพาซิล พาซิลเนี่ย พอมันไปสาบ ใครปุ๊บอะฟิกแดมแบบล้างไม่ออก ต่างกับของแพซิลนิดหน่อย สาย dark อะเขาเน้นแบบชั่วร้ายอะค่ะ ชั่วร้ายมาก อ้าวอ้าว เดี๋ยว <laughs> ไม่ดีนะเอส เราเป็นผู้หญิง เราจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ แต่ร่างกายฉันก็เป็นผู้ชายนะ <laughs> เดี๋ยว แต่จิตใจแกเป็นผู้หญิง เอาตามจิตเพศของแกจ้ะ โอเค เป็นอะไรก็เป็นคน โดยหลักๆแมรี่เนี่ย ท่านเน้นไปทาง AOE กับ Heal มาก แนะนำว่าให้ใช้บิชอปหรือ Fighting Monk หรือเราที่จะเรียกว่าพระเซาหลินบู นะคะ หรือจะใช้คริสตัลวาร็อกก็ได้เหมือนกัน จะเวลาเจอแอดที่มันต้องการจะสวน damage ให้เยอะที่สุด และเหมาะกับพวกสาย Drop Panel เอาไว้เล่นคู่กันได้ แล้วก็ถ้าจะเน้นไปที่ถึงสายโจมตี ถ้าที่แมรี่จะใช้จริงๆก็จะเป็น Shock Shred แล้วก็ เจ้าแวนนี้ก็ใช้เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่ Shock Shred แรงสุด ในอนาคตไม่รู้ว่าแฟรี่ใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวก็จะไปสืบ เพราะเป็นทหารใหม่ที่มาในครบรอบ 3 ปีค่ะ ทำไมเอต้องเก็บแมรี่ มี 2 กรณี กรณีแรก เราเก็บไว้เพื่อไปปั้นบอลส่วนพลังป้องกันให้ Werner หว่องเอจิล และ ข้อ 2 มีผลต่อการปั้นลิซ่าในอนาคตที่เอจะปั้นในฐานะ ที่เธอได้รับตำแหน่ง Protagonist ใช้เป็นบอลส่วนป้องกันได้ แต่ถามว่าถ้าจะให้เอสเล่นแมรี่จริงไหม คำตอบคือค่อนข้างยาก เพราะว่าเอสยังไม่ได้ปั้นคริสตินมาให้สุดทาง ถึงแม้ว่าจะเคยแหกได้ในคลิป Wehttam จ้ะ โอเค เราก็บรรยายมาอย่างยาวเหยียดแล้วว่าก็ เต็มที่ก็ไม่เกิน 200 ใบอะเนาะ คือจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิด เขาไม่ให้ โอเค เราก็จะตามเวรตามกรรมค่ะ เริ่มเลย 10 ใบแรก ขอแค่ Werner กับแมรี่ พอ อุตส่าห์ตั้งปกซิกมามาอวยชัยเว้ย ไม่มีค่ะ ต่อมาก็ที่ 20 แล้วค่ะ โอเค โอเค 20 ก็ไม่มีค่ะ ยอมหมดตัวเลย แล้วโอกาสที่จะได้เอลมานี่ก็ช้าลงด้วยนะ ทำใจไว้แล้วล่ะข้อนี้ ใบที่ 30 ค่ะ 30 ก็ไม่มีค่ะ โอเค 40 ค่ะ โอ้โห พุ่งทองใส่หน้าก็ไม่มีจ้า ไม่มีรุ้งเลยนะเนี่ย โอเค 50 ค่ะ Werner แมรี่ ฉันปรารถนาในตัวเธอ ได้โปรดออกมาช่วยฉันเถอะ What ไม่มีค่ะ 50 สงสัยใช้ดวงกับ Wehttam ไปจนหมดแล้ว เขาก็เลยอาจจะไม่ให้แล้วอ่ะ ก็คงถึงเป็นช่วงดวงตก แต่อย่าคิดอย่างนั้น ตกก็ตก ได้ก็ได้ แค่นั้นแหละ 60 ไม่มาเด้อ โอเค 70 ค่ะ 70 จะเป็นตัวตัดสิน และไม่ใช่การตัดสินที่ดี <laughs> โอเค อันนี้ต้องขอบอกก่อน ถ้าจะปั้น Werner ใครมีคาเลตก็โชคดีแล้วค่ะ ได้ใช้แน่นอน ต่อมาก็ 80 ค่ะ go 80 ไม่มี เหมือนเขาไม่อยากให้ โอเค เข้าใจ เข้าใจ 90 มา 90 ไม่มา ตอนนี้ปิติเดชไทม์ค่ะ โอเค 100 เริ่มได้ คราวนี้เป็นใครวะ ไม่รู้ มาดูกันก่อน ไม่คิดว่าจะได้2 มา 1 2 3 4 5 6
俺はWerner・フォン・ヤン、
เย้ Werner
リグリア地方領主だ。
ขอบคุณค่ะ
俺には過去のコードネームは必要ない。
โอเค 7จ้ะ 8 9 10 โอเค ได้ Werner มา1แล้ว ต่อมาก็ลุ้นกันอีก 100 ใบสุดท้ายนะ มา แมรี่ ช่วยเราหน่อยนะ 110ก็ไม่มี โอเค120ค่ะ อุ๊ย120คราวนี้เป็นอะไรเอ่ย หนึ่ง สอง โอ้ yes Werner 4โอ้โห 3 4 5 6 7 8 9 10สงสัยต้องมีการเพิ่มรอบ21 22ไป ลองดู โอเค เริ่มที่130ค่ะ มาถึง Werner 4ดาวเลยจ้า130ไม่มีค่ะ โอ้โหพี่แรนส์ พี่แรนคันซาค่ะ เป็นติ่งภาคหนึ่ง สามีอวยสุดลำดับหนึ่งเลดินค่ะ <laughs> ไม่ต้องหรอกเขาไม่อยากรู้เรื่องส่วนตัวเธอ140คาดหวังแมรี่นะเนี่ย เอาจริงๆแต่ว่าก็ไม่ต้องคิดเยอะ 150ค่ะ โอ้โห โอ้โหอาการบิดของนาฬิกาคือแบบ เล่นตัวจริงจ้า16ค่ะ16ไม่มาต่อมา17จ้า170170ไม่มีเฮเดอร์ สงสัยแมรี่เขาคงไม่อยากให้อ่ะ เล่นปรารถนาแต่ Werner แต่ไม่เอาแมรี่นี่นะ 18ค่ะ180อุ้ยมาแล้วอ่ะ ใครไม่ใครอีกอ่ะ มา ดูกันค่ะ 1 2โอ้โหคุณคริส 3 4 โอ้ my god Werner อีกแล้วเหรอ Werner บวก50เดี๋ยวยังไงเนี่ย 5 6 7 8 7นะ4 9 10 22คงต้อง เดี๋ยวจะพอเพิ่มได้อยู่23 24 25 26 27 28คงต้องหมดตัวจริงๆเพื่อจะได้แมรี่เนี่ย มา โอเค19ไม่มีค่ะ ต่อมา20จ้ะ20ก็ไม่มี โอเค คราวนี้ขอบอกก่อนว่าถ้าได้ลุงตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่ใช่แมรี่ก็ต้องขอปิดคลิปแบบน่าเสียดายจริง21ค่ะ ยอมแหกกฎรอบนี้ อุ๊ย21คราวนี้เป็นใครอีกอ่ะ ปิดคือปิด ต้องหักห้ามใจตัวเอง1โอ้โหซิลเวอร์วูฟ2 3
私はマリアンデール、
อ้ายแมรี่
世界樹の使者。
โอ้ยขอบคุณมาก
あなたについていくわ。
มาก
あなたの意志はこの星の意志でもあるのだから。
แกฉันจะตัดใจแล้วว่าแต่ได้เกินมาขนาดนี้โอ้โหรักมากค่ะเทพีลูซิลิสจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะขอให้เกมแรงจงเจริญนะจ๊ะ 4ค่ะ 5 6 7 8 9เอา10 โอเค สำเร็จแล้วจ้า ตอนนี้ก็ได้ Werner 3ตัวกับแมรี่1ค่ะ ก็เกินทุนไป1ใบ แต่ก็โอเคคุ้มละ แต่หลังจากนี้เรื่องของเอลมามาไนสเตอร์ก็ถ้าไม่ได้ก็คงต้องทำใจ แต่ก็จะห้ามทิ้ง King เอเลสหรือ Emperor Loviner แล้วก็ เซนริโกหรือ Saint of the Ark ค่ะ อีก3ตัวคือเป้าหมายต่อไปที่เอต้องทำให้ได้นะ โอเค เรียบร้อยจ้ะ เอามาดูหมวดฮีโร่กัน โอเค ต้องไปที่กอรี่นะ อย่ากดโพธานะ อย่างนี้หน้าตาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นโพธาตอนนี้ เขาถอดยศออกแล้วก็เจ็บใจเหมือนกัน โอเค มา แต่ทางให้ดีนะ กดเยเลส <laughs> จะได้เวลแมรี่ด้วย เห็น โอเค โอเค แมรี่ก่อนลูก คงได้ปั้นจริงๆแหละ มา แล้วก็ ปึ๊บ เอาละ ก็ คือแกเอาจริงแล้วนะเอส ปั้นแล้วห้ามทิ้งห้ามขว้างแล้วนะ เนี่ยคือว่าที่เมตาระดับ SS ในบ้านจีนเลยนะ ถึงตอนนี้เขาจะเป็น S ก็เถอะ โอเค ต่อมาก็ไปอัพดาวได้แล้ว
新たな力が体中にみなぎってくる。
โอเค ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่มีการแหกเรทอะไรเลย แล้วผลตอบรับที่ได้มาก็โอเค ดีมากค่ะ เฉลี่ยประมาณ เกือบ 52 ใบเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน และหวังว่าจะได้เจอกันกับทีม Protagonist และคุณ Werner เอจิล ใน Apex Arena Season 9 และขอประกาศเพิ่มเติมไว้ว่า เอสจะพยายามลองไลฟ์ผ่าน YouTube ดูนะคะ ถ้าได้ก็อาจจะใช้เพจของ Facebook เป็นแค่ ตัวประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
夢の途中君に夢中近づいてきて待てまだ消えないでよ。そばで輝いていて。行きたい、まだ行けないみたい。夜空の向こう。会いたいけどまだ会えない。私のお月様、叶えてよお月様。